มากันแบบ big surprise อีกแล้วครับกับการฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอุลตร้าเซเว่นซึ่งมันไม่ได้มีแค่ภาพนะครับแต่ว่ามันมีตัวอย่างเต็มๆมาด้วย
誰だお前。
未来へようこそ、諸星弾。
お前、一体何をしたんだ。
เห็นได้ว่าตัวอย่างน่าดูเอามากๆเลยครับเดี๋ยวพี่มาอะไรวะงงซึ่งทางคอนเซปต์นี้มันเป็น movie สั้นๆความยาวเจ็ดนาที <laughs> เฮ้ยสั้นจริงเรื่องนี้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีให้กับอุลตร้าเซเว่นในรูปแบบของ If Story มันคล้ายกับ Marvel What If หรือเปล่าพี่อาจจะใช่ครับเพราะว่า What If ของทางฝั่ง Marvel นั้นจะเกิดว่าถ้าฮีโร่ตัวนี้ไม่ทำสิ่งนี้ฮีโร่ตัวนั้นไม่เป็นฮีโร่จะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาในจักรวาลเซเว่นภาคพิเศษนี้จะเกิดเรื่องว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริงครับซึ่งเนื้อเรื่องมีดังนี้ครับตะวันที่กำลังใกล้ลับขอบฟ้าในทางทิศตะวันตกและความมืดที่คืบคลานเข้ามายังเขตอุตสาหกรรมที่อยู่ในชายฝั่งนี้ได้มีปีกสีน้ำเงินซึ่งบินมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งสิ่งนั้นก็คืออุลตร้าฮอกวันที่ปรากฏขึ้นจาก Time Paradox ที่มนุษย์ต่างดาวเปกาซ่าเป็นผู้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นแบบ ห้าสิบห้า ปีก่อนเอาไว้ล่วงหน้าครับมนุษย์โลกที่ยังมีชีวิตรอดจากการตัดสินใจไปทำลายนครเปกาซัสเมื่อ ห้าสิบห้า ปีก่อนซึ่งมันเป็นตัวแทรกแซงดาวโลกครับนั่นทำให้มนุษย์ต่างดาวที่มาอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์นั้นต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังจากที่นครของผู้ร่วมเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวเปกาซ่าถูกทำลายลงไปและอุลตร้าเซเว่นผู้มาเยือนจากนอกโลกที่รักในดาวโลกกลับอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ครับเมื่อแต่ละเส้นเวลาได้มาบรรจบกันจนผ่านพ้นช่วงเวลา ห้าสิบห้า ปีเรื่องราวแห่งอนาคตที่มาพบกันแบบไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับและโมโรโมชิดันก็จะข้ามห้วงมิติมายังปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับเดี๋ยวต้องอธิบายกันก่อนนะครับอันนี้คือเรื่องราวอุลตร้าเซเว่นในตอนที่หกครับเมื่อโลกมนุษย์นั้นจะไปชนกับนครเปกาซัสซึ่งชาวดาวเปกาซัสอ้างว่านครของเขาเครื่องยนต์ขัดข้องเดี๋ยวจะแก้ให้ทีหลังให้โลกเปลี่ยนวงโคจรไปก่อนแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนวงโคจรไม่ได้สิครับชาวโลกจึงส่งระเบิดไปทำลายนครเปกาซัสแต่ว่าด้วยหน่วยพิทักษ์อุลตร้าเขาใจดีครับเขาเลยยื่นข้อเสนอให้มาอาศัยอยู่บนโลกก่อนแต่ว่าด้วยความขี้อายแบบน่ารักน่ารักของชาวเปกาซาบงั้นก็ตายซะระเบิดให้หมดเลยซึ่งในซีรีส์จะเห็นได้ว่ามนุษย์ต่างดาวเปกาซาบบางตัวที่อาศัยอยู่บนโลกมีครับและใช้ชีวิตอย่างสันโดษในยามค่ำคืนและอยู่ดีเส้นแบ่งเวลาบนโลกก็มาบรรจบกันมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยและหลังจากนั้นผ่านไป ห้าสิบห้า ปีโมโรโมชิดันก็จะข้ามห้วงมิติมายังปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าเกิดเอาจริงๆน่าจะเจอกับชาวดาวเปกาซาที่น่าจะมาล้างแค้นโมโรโมชิดันที่อุตส่าห์ไว้ใจแต่ว่ากลับพลิกลิ้นทำลายดาวบ้านเกิดของเขาอันนี้คิดเอาเองนะครับตามจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ซึ่งผมชอบตอนวิ่งของโมโรโมชิดันมากๆเลยครับ มันทำให้เรานึกถึงอดีตเสน่ห์ของอุลตร้าเซเว่นต้องวิ่งแบบนี้แหละครับเห็นได้ว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดดีครับและเราก็จะได้เห็นนักแสดงอย่างโคจิโมริซึกุที่ตอนนี้อายุลุงแกก็ปาไปแปดสิบปีเข้าไปแล้วครับอือซึ่งบทบาทที่แกเล่นน่าสนใจครับก็คือเล่นเป็นร่างต้นแบบของโมโรโมชิดันที่ชื่อว่าจิโร่ซัตสึมะเป็นคนทำงานขุดเหมืองแร่หลายคนก็งงครับทำไมเขาหน้าเหมือนกันขนาดนี้ซึ่งมันมีที่มาที่ไปครับก็คือว่าอุลตร้าเซเว่นที่มาสำรวจโลกได้เจอกับชายหนุ่มที่กล้าหาญที่ตัดเชือกให้ตัวเองตกหน้าผาแต่ว่าด้วยความดีที่อุลตร้าเซเว่นเห็นก็เลยช่วยชีวิตไว้ครับและทำการก๊อปปี้ร่างที่จริงจิโร่ยังไม่ตายนะครับแต่ว่าเซเว่นดันไปก๊อปปี้ร่างซะงั้นและใช้ชื่อว่าโมโรโมชิดันนั่นเองครับแม้ถ้าเกิดว่าพี่แกเจอหน้ากันเนี่ยคงงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยครับแต่ว่ามันเป็นแค่คนหน้าเหมือนในซีรีส์พี่แกก็ไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าภาคพิเศษนี้ทั้งสองได้เจอกันครับแต่ว่าเป็นช่วงคนละวัยกันนะครับวัยแก่กับวัยหนุ่ม <laughs> ซี จี หน้าโมโรโมชิดันตอนหนุ่มเฟี้ยวว่าอันนี้ดีจริงครับรู้สึกว่าทางซึบุมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่เสมอๆเลยนะครับอย่างการใช้เอฟเฟกต์ Virtual Human เป็นเทคโนโลยีปรับเปลี่ยนหน้าคนลบโน่นลบนี่ที่จริงพอใช้จริงๆมันก็ออกแนวแข็งๆไปหน่อยแต่ว่ามันก็ถือว่าใช้ได้นะครับในวงการหนังถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับจะมีแต่ฉากวิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยโฟกัสหน้าพระเอกสักเท่าไหร่ครับเห็นแค่ฉากเดียวแบบนี้และทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ ซี จี หน้าคนที่มีอยู่ฉากเดียวปรากฏในตัวอย่างซึ่งมันก็นานาจิตตังแหละครับต่างคนต่างความคิดเดี๋ยวเรามาดูแฟนเพจ Facebook โฟฟันขับกันดีกว่าครับว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาคิดยังไงกับ ซี จี หน้าคนฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอุลตร้าเซเว่นกันดีกว่าครับเริ่มต้นจากพี่บอลวันฟออครับเขาบอกว่าต่อตอนจบเซเว่นหรือเปล่าแล้วแบบนี้ใครจะฝึกเลโอตัดน้ำตกล่ะอันนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาระหว่างซีรีส์กับซีรีส์นะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาระหว่างกลางหรือเปล่าเรื่องราวเป็นยังไงครับก็เรื่องราวก็บอกไปแล้วครับดูต้นคลิปนะครับ ผมว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเลยครับบอกว่าเพื่อเอาทะเลาะกันเองแล้วครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าผมว่าดีนะครับในตัวอย่างก็ดูเนียนอยู่ถึงจะได้เห็นหน้าหนุ่มแค่ฉากเดียวแต่ว่าก็เป็นก้าวใหม่ที่น่าสนใจถ้าได้ผลตอบรับดีเราอาจจะได้เห็นงาน ซี จี ที่ดีขึ้นไปอีกในวงการทูก็เป็นได้ครับโอ้แล้วผมก็หวังว่าหนังหมาภาคใหม่จะทำได้บ้างนะครับเอาหนังหมาตอนโตมาทำ ซี จี ให้กลับมาเป็นหน้าเด็กครั้งหนึ่ง <laughs> ตอนจบดันจะวิ่งไปหัวเราะระวองวู้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตอนจบของซีรีส์อุลตร้าเซเว่นนะครับป๋าดันผมครับแหมป๋าดันผมนะครับแล้วโฟฟันก็ตอบเลยครับว่าดันคือใส่แรงกระแทกเข้าไปนี่ฮาไปสองคนครับก็ถือว่ายังเตะปี๊บดังอยู่นะครับต่อมาครับว้าวมากเลยครับได้เห็นปู่โคจิตอนหนุ่มกับตอนแก่ในเรื่องเดียวกันใช่ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ว้าวมากๆที่ซุบุย่าทำแบบนี้แหละครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นแฟนตัวยงเลยครับเขาบอกว่า ทำมาเพื่อครบรอบแบบนี้สู้ไปทำอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟดีกว่าครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เอาหน้าครับ มันก็แค่เจ็ดนาทีเอง ใช้เวลาไม่นานหรอก และอีกอย่างหนึ่งเขาแบ่งทีมกันทำครับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟเนี่ยซากาโมโตะเขาคุมอยู่ครับ ห้าสิบห้า ปีต้องมีฉากตัดน้ำตกแล้วเอารถไล่ชนนะ อันนั้นต้องเป็นของเรโอครับงั้นก็ต้องรอ ห้าสิบห้า ปีเรโอแล้วล่ะครับ คอมเมนต์อ้าวหายไปแล้วครับ ซี จี ดีมากเลยครับ พัฒนาจากแต่ก่อนเยอะมากเลย รอชมคลิปครับ วัน ฟอร์ ที วี ครับ อะไรกันเนี่ย สุดท้ายครับผมว่า ซี จี ก็ดีดูดีนะครับ แต่ว่าต้องรอดูตัวเต็มถึงจะพูดถึงได้เยอะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาในแฟนเพจ Facebook โฟฟันครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ตัวโมโรโมชิดันอย่างเดียวนะครับ ยังมีแอนนาที่รับบทโดยคุณยูริโกะฮิชิมิคู่จิ้นของโมโรโมชิดันโผล่มาด้วยครับแหมงานนี้เห็นแค่ด้านหลังวิ่งไปวิ่งมาหน้าจริงๆจะสวยเหมือน ห้าสิบห้า ปีก่อนไหมนะแหมอันนี้น่าดูจริงๆเลยครับ และความยาวตอนพิเศษแค่เจ็ดนาทีเอง ผมว่าเรื่อง ซี จี หน้าคน หรือไม่ก็ ซี จี เอฟเฟกต์ในเรื่องเอาจริงผมว่ามันต้องดีครับ แค่เจ็ดนาทีเอง คืออันนี้คือคาดหวังเลยครับเชียร์เลยภาคนี้ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่เรานำมาวิเคราะห์แบบคร่าวๆคำทางกันไปครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และวันนี้เรามีเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะครับตัวละสามร้อยบาทรวมส่งและสี่ร้อยบาทรวมส่งต้องรีบซื้อกันแล้วนะครับช้าอดอดได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจนเนี่ยไปทำ ซี จี หน้าใหม่ให้หน้าเป็นคนแก่ อ้อย